ตามที่สื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวรปภ.หนุ่มเข้าร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอดให้ช่วยเหลือหลังป่วยเป็นโรคแผลติดเชื้อที่นิ้วมือทั้งสองข้างมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรักษาตัวมานานนับปีแล้วแต่อาการป่วยไม่หายแถมยังลุกลามเพิ่มซึ่งหมอก็ยังไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าป่วยเป็นโรคอะไรล่าสุดนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มอบหมายให้นางเธียรรัตน์ นะวะมะวัฒน์โฆษกกระทรวงแรงงานลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ
ก็เราก็ได้เราทราบเรื่องจากเพจสายไหมต้องรอด ซึ่งเราก็ต้องขอบคุณทางเพจนะคะที่เป็นสื่อกลางให้นะคะในการที่ดูแลผู้ประกันตน ก็เราก็ประสานตั้งแต่วันเสาร์แล้วค่ะพอทราบเรื่องนะคะประสานตั้งแต่วันเสาร์ในการที่จะพาเขาเนี่ยส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่คิดว่าน่าจะมีความชำนาญด้านนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะส่งคุณณัฐกมลเนี่ยไปยังโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ เสร็จแล้วก็เรามีรถมารับมาส่งนะดูแลไปถึงโรงพยาบาล นอกจากนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราก็มาแจ้งสิทธิ์ของทางผู้ประกันตนที่เขาควรจะได้รับเรื่องของการเดี๋ยวเราจะเอาเคสเนี้ยเข้าคณะกรรมการนะคะเรื่องดูว่าเขาเป็นผู้ทุพพลภาพไหมถ้าคณะกรรมการตรวจสอบแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยมีการเป็นทุพพลภาพเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะได้เงินประโยชน์ทดแทนจากกองจากเรื่องของการทุพพลภาพอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของเขาเป็นเวลา สิบห้า ปีนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าถามว่าเอ๊ะเขาเจ็บมาตั้งเกือบปีเนี่ยเออแล้วแบบทุกข์ทรมานแบบนี้มันเหตุผลเรื่องการรักษาหรือเปล่านะคะผิดพลาดอะไรไหมหรือมันเป็นเหตุสุดวิสัยคือถ้าถ้าเป็นเหตุสุดวิสัยประกันสังคมก็ดูแลค่ะก็เดี๋ยวก็จะมีเรื่องของการอะไรนะคะเยียวยานะคะว่าเออเขาทุกข์ทรมานมาเรื่องของเนี่ย ก็จะมีเยียวยาไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาทซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะต้องเข้าคณะกรรมการอีกทีหนึ่งแล้วก็จะพิจารณากันอีกทีหนึ่งอันนี้ทางเจ้าตัวทราบแล้วนะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ฝากมาว่าเออต้องดูแลให้ดีเพราะว่าเราถือว่าผู้ประกันตนทุกคนเหมือนคนในครอบครัวของเรานะคะค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรับมาส่งแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ขอบคุณเพจอีกครั้งนึงนะคะที่ช่วยดูแลนะคะค่ะ